สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องคนเดอะติดเกมนั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะคะทำไมเราถึงไม่มา เล่นเกมนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าอนิเมะ แล้วก็นี่ก็คือตัวน้องเซนอิซึนั่นเอง อันนี้ซื้อแค่ผ้าคลุมมา แล้วก็ ชุดคอสเนี่ยก็มันแพงเกินก็เลยซื้อผ้าคลุมมานะคะ เดี๋ยวเราไป เอาอุปกรณ์มาจัดให้เรียบร้อยก่อนโอเคไหมเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้ว ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็น แปรงนะคะ แปรงต่างๆเลยนะคะ รู้สึกแปรงนะคะ กล่องใส่แปรงนะจ้า ผิดได้ และนี่ก็ โอเค ลและนี่ก็คืออายแชโดว์ของ อะไรนะ ODBO นะคะ เป็น Candle เหมือนของ Rabbit จริงๆอ่ะมันมีหลายแบบ หลายโทนเลยเนาะแต่เราเลือกโทนนี้มานะคะ เลือกโทนนี้มานะ เห็นเราด้วย เลือกโทนนี้มานะคะ แต่เราอยากได้โทนแบบแต่งแบบใสๆมีสีชมพูมีสีม่วงอะไรพวกเนี้ย คือแบบเนื้อมันแซ่บดีนะคะก็คือแบบเอามาแต่งเนซุโกะอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ น้องฝุ่นฮะน้องฝุ่น ของ กับ แป้งฝุ่น ถลัก เพื่อทำให้หน้าขาวนะส่วนอันนี้ก็เป็นลิปสติกสีแดง นะ ฟองน้ำที่แบบแข็งจั๊วะเลย แล้วก็อะไรนะ ทาตาตรงเนี้ย นี่แล้วก็รองพื้นนะรองพื้น ที่ปัดแก้มแบบนี้นะคะ กับ มัสคาร่า ที่เขียนคิ้ว ลิปสติกสีแดงอีกอันแล้วก็ อายไลเนอร์ เหมือนเราจะขาดสครับทาหน้าเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ไปได้มาแล้วของเราเป็นใช้ตัวเนื้อของเด็กเนาะเพราะว่าเราคือเด็ก มัดผมกันเลยจ้า ไอของทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของพี่เรานะ ใจไหมของพี่เรา มาจ้ะมาทักเลยอย่างแรกนะคะทานี่ค่ะ จะหมดอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ใช้นะคะพี่เราใช้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปนะฮะ ลงรองพื้นก่อน ได้มาแล้วรองพื้น บีบชวบ ประมาณนี้ ชิบ เดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราทารองพื้นเสร็จแล้วกันนะ โอเคไหม โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จรองพื้นแล้วนะฮะ ดู ฟองน้ำเป็นสีนี้เลย แบบสภาพฟองน้ำอะยับเยินมาก ต่อไปเขียน คิ้วนะคะคิ้วเราอาจจะปิดไม่ได้นะคะ ปิดดัด หมุนชุบ กระจกจ้า คิ้วเซนอิซึเขาสีเหลืองใช่ไหม เราไม่มีสีเหลืองเราขอใช้สีน้ำตาลแล้วกันเนาะ คิ้วยังดูเหมือนเดิม ต่อไปนะคะเราจะมา ลองใช้อายไลเนอร์เนี่ย อายไลเนอร์นะ โอ๊ยแล้วกระจก แป้งค่ะ แป้ง ขอตัดไปตอนเสร็จคิ้วนะชวาบแอบไปเขียนตามาเยอะมาก ตอนนี้นะคะ เราก็เขียนตาเสร็จแล้ว ปัดกระตา โอ๊ย อือหือ ออกจากปาก เราจะปัดให้มันตกๆหน่อย ปัดขึ้นเลยดีกว่าเพราะว่า ตาตกอยู่แล้ว ก็นั่นแหละนะคะ ขออภัยในความเยอะ ถ้าเชื่อสวยไหม <laughs> เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นงานที่ฉันทำยากมาก นะฮะ ไป อ่ะ มันไม่ออก ขอตัดไปตอน โอเคค่ะตัวนี้คือ ตัดดูมึงมิมดี <laughs> สวย มันเขียนไม่เท่ากันอะทุกคน ใช่ เขียนไม่เท่ากันนะ ต่อไปจ้า ปัดแก้ม สีชมพูแหววกดปุ๊บ ปัดปั๊บ ก็ชอบ เบาๆ เรียบร้อย อ้าว เราลืมลงอันนี้เฉยเลย ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แป้งด้วย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนำลงแป้ง ครับ ก่อนเลย โห อาจ้า งาขาวบุเนี่ย ขาวจั๊วเลยทุกคน โอเค เสร็จแล้ว ต่อไป ทาลิปค่ะ เดี๋ยวขอทาวาสลีนก่อนเนาะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนทาลิปเสร็จแล้วกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วด้วย เสร็จแล้ว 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 ต่อไปนะ เราก็จะ ใส่ชุดน้องแซนส์กันค่ะ เดี๋ยวขอไปใส่ชุด มันไม่เท่ากันยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่สูทในร่างผู้หญิงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคนเดียวติดเกมด้วยนะคะ บ๊ายบาย